สวัสดีครับ วันนี้ 19 ธันวาคม 2565 ค่ำคืนนี้ ที่งานเทศกาลปลาไหลข้าวหอมมะลิ และกาชาดอำเภอชุมพลบุรีจะมีรำวง รำวงนี้เป็นรำวงที่ส่วนมากคนสมัยนี้เขาจะไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ว่าวิธีการรำเขารำกันยังไงนะครับ เป็นรำวงที่สวยงาม เป็นรำวงที่เน้นไปด้วยระเบียบวินัย เน้นไปด้วยความสวยงามนะครับ สะสวยของการร่ายรำนะครับ ก็หลายๆ ท่านก็คงจะเคยได้รำกันนะครับ เป็นรำวงย้อนยุคนะครับ ตั้งแต่สมัยดั้งเดิมนะครับ ซึ่งเป็นการรำสวยงามนะครับ ส่วนเวทีของเราก็จะใช้เวทีตรงเวทีกลางนะครับ ที่เคยประกวด ที่เดินแบบไปเมื่อคืนเนี่ยนะครับ ที่เวทีนี้เราใช้เดินแบบ แต่จะตัดในส่วนที่เป็น เขาเรียกอะไรนะครับ เป็นส่วนที่มันโผล่ออกไปเป็น เราก็ตัดออกไปนะครับ ให้เวทีตรงๆ แล้วเราก็ตั้งเวทีรำวงย้อนยุคเนี่ยไว้ตรงกลางนะครับ หน้าเวที แล้วก็ส่วนดนตรีก็จะอยู่บนเวทีใหญ่นะครับ ส่วนพวกเรานางรำทั้งหลายก็จะอยู่บนเวทีตรงหน้ากันนะครับ เป็นเวทีสองชั้นนะครับ ดังนั้นก็ให้พี่น้องไปร่วมสนุกกันค่ำคืนนี้ สนุกกันเต็มที่นะครับ เพราะรำวงก็เป็นรำวงคณะใหญ่นะครับ ซึ่งทางชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอชุมพลบุรีของเราได้จัดขึ้นนะครับ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ ทั้งหัวหน้าส่วน ทั้งพี่น้องประชาชนทั่วไป ห้างร้านนะครับ ไปร่วมกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ท่านผู้ใหญ่ผู้ช่วยแพทย์สารวัตรอำเภอชุมพลบุรีนี่แหละนะครับ ไปร่วมสนุกสนานกันเต็มที่นะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ก็คงจะเริ่มตั้งแต่ 2 ทุ่มเป็นต้นไป ที่เวทีกลางของงานเทศกาลปลาไหลข้าวหอมมะลิ และกิ่งกาชาดอำเภอชุมพลบุรีนะครับ ปีนี้ก็ดูแล้วก็ราบรื่นไปด้วยดีนะครับ มาตลอด ตั้งแต่เริ่มงานมาก็สนุกสนานกันพอสมควรนะครับ ก็ถือว่าเป็นงานใหญ่ ดังที่คลิปที่แล้วผมก็เคยพูดบอกว่านี่เป็นระดับยอดๆ เลยในการเรียงเมล็ดข้าวของขบวนแห่ แล้วก็เมื่อวานนี้ก็มีการจับปลาไหลสุดยอดจริงนะครับ การจับปลาไหลมีทั้งการจับนานาชาติ แล้วก็มี ดารานักแสดงมาร่วมกันสนุกสนานกันทุกปีนะครับสนุกสนานกันทุกปีถ้ามีการจัดก็เว้นมา2ปี เนื่องจากปัญหาโควิดก็ปีนี้ก็มาเริ่มใหม่อีกทีนะครับก็สนุกสนานกันนะครับอย่าลืมนะครับรำวงคืนนี้ เจอกันแน่นอนนะครับเชิญท่านผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับไปร่วมกันสนุกสนานเชิญพี่น้องทุกๆคนนะครับพี่น้องชาวบ้านนะครับไปร่วมกันนะครับใครเหมา ไม่เหมาอย่างไรก็ไปร่วมกันอยู่ดีนะครับส่วนช่วงกลางวันนะก็มีการ ขณะนี้นะครับตอนเวลากลางวันเนี่ยประมาณ ที่ผมทำวิดีโอนี้ก็ประมาณสัก เที่ยงๆนะครับก็เขามีการ แข่งขันส้มตำนะครับตำลีลาแล้วก็มีการแข่งขันผัดหมี่แข่งขันส้มตำแข่งขัน ผัดหมี่นะครับซึ่งมีคน ที่เข้ามาร่วมนะครับการแข่งขันแต่ละตำบลนะครับแต่ละตำบล ทั้งหมดก็10 ทีมนะครับมาร่วมกัน สนุกสนานแน่นอนนะครับงาน ของอำเภอชุมพลบุรีเราปีนี้ การ แข่งขันก็คงจะเริ่มขึ้น ไปแล้วนะครับแล้วก็ ส่วน ช่วง บ่ายๆก็ จะมีดนตรีนะครับจาก ทาง โรงเรียน นะครับช่วงบ่ายหลังจากที่แข่งขันส้มตำเสร็จเรียบร้อยไปแล้ว แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีในเวทีเดียวกันนะครับก็จะมีคอนเสิร์ต นะครับของ นักร้องดังนะครับจะคันหูครับ ก็ขึ้นเวทีที่ การประกวด ทั้งประกวดเทพีทั้งประกวด เดินแบบทั้ง ประกวดอะไรต่างๆใช้เวทีเดียวกันนะครับแล้วก็ จะอาสยามก็จะขึ้นเวทีก็ช่วงประมาณ เลิกก็ประมาณสักไม่เกิน2 ทุ่มนะครับหลังจากนั้นก็ รำวงย้อนยุคกันต่อนะครับถือว่าสนุกสนานที่เดียวจบเลย นะครับเนื่องจากสถาน ที่เราก็ จำกัด นะครับดังนั้นก็ เชิญชวนพี่น้องชาวอำเภอชุมพลบุรีทุกท่านนะครับแล้วก็เชิญชวนพี่น้อง ต่างถิ่นนะครับที่ อยากจะมาเที่ยวอำเภอชุมพลบุรีปีนี้ก็ยังมีเวลานะครับส่วนขบวน ที่เป็นขบวน ข้าวนะครับ เป็นขบวนปราสาทข้าวนะครับตอนนี้ก็ยังโชว์เรียงรายลำดับที่1ที่2ที่3ให้ท่านได้ ไปถ่ายรูปให้ท่านได้ไปเซลฟี่ต่างๆนะครับตอนนี้สวยมากนะครับ ซึ่งทาง คณะกรรมการได้ เอาไว้เพื่อให้ที่พี่น้องมาเที่ยวได้ถ่ายรูปกันนะครับสำหรับขบวนข้าวยังอยู่นะครับยังอยู่ยังไม่ได้เก็บนะครับเอาไว้ที่1ที่2ที่3แล้วก็มีบูธงานต่างๆนะครับเต็มพื้นที่ ของหน้าที่ว่าการอำเภออยู่ในช่วงนี้ก็ดังนั้นก็ขอเชิญชวนพี่น้อง ทุกท่านล่ะนะครับ ไปเที่ยวไปชมกัน ในค่ำคืนนี้ แล้วก็งานก็ยังมีเรื่อยไปอีกพรุ่งนี้วันนะครับ ส่วนพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะ ได้มีโอกาสก็จะได้เรียบเรียงนะครับ เกี่ยวกับงานมาให้ท่าน ผู้ฟังได้ติดตามอีกทีนะครับ ขอบคุณนะครับขอบ